ทำอะไรคือวันนี้ไปหลายที่มากๆเลยคนจะเปิดทุกคนจะเปิด
วิ่งมาแน่นอน
ทุกคนดู สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในรถนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะทำอะไรคือวันนี้จริงๆมันมีไปหลายที่มากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีพาป๊านะครับไปซื้ออะไหล่รถยนต์แล้วก็ เดี๋ยวจะพาหลานเนี่ยไปให้อาหารลิงคือแถวบ้านเนี่ยมันจะมีวัดที่อยู่ติดกับภูเขาแล้วลิงเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการให้อาหารลิงของเราเป็นยังไงนะครับผม อากาศร้อนมากทุกคนเห็นเมฆข้างนอกไหม ท้องฟ้าสวยมากวันนี้แต่ว่า แบบกับกล้องแต่ว่าแบบ ดูดิ ท้องฟ้าสวยนะครับผม ทุกคน มีแมงมุมแมงมุมแมงมุมไป ออกไป ไปแล้ว ตอนนี้ถึงแล้วนะครับทุกคน
โอ้ยจะเลี้ยงลำบากเหรอไม้
ดูลุง
เฮ้ยตามันโดนพักน้ำเลยตัวเนี้ย
อะไรนะ
เนี่ยตัวนี้มันโดนพักน้ำลง
ลิงครับลิง
ใครโดนพักน้ำ
ไม่กล้าลงเลย
เนี่ย ไอลิงตัวเนี้ยมันโดนเปียกน้ำอะไรก็ไม่รู้ วิ่งมาแน่นอนเลย
โอ้ ย
คนจะเปิดทุกคนจะเปิดตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดเที่ยงหนึ่งเนี่ยทุกคนดูดิทุกคนดูมันวิ่งมาใหญ่เลย ไม่กล้าลงจริงๆทุกคน ทุกคนโอ้โห โอ้โห
ไม่ ถ่ายหลังถ่ายหลังถ่ายหลังวนรถ
มันวิ่งมาจากตรงนู้นเต็มเลย
ไม่พอ ดูข้างหลังดูข้างหลัง มันวิ่งมาถึงมัน
หมด
สองลังเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยนะครับผม
เสี้ยววินาที
ครับตอนนี้เราก็ ถึงร้าน อะไหล่รถยนต์แล้วนะครับผมก็พาลงไปซื้อไปนู่น ร้านฟอร์มูล่านั่นเองนะครับผม ก็ต่อไปจะไปไหนก็ยังไม่รู้เลย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่บ้านพระนคร
ว่าใครว่าตามว่าคารวะ เห็นไหมคารวะใครก็คารวะตามเลย
มากินอาหารกันดีกว่าครับทุกคน เมนู
อันนั้นน้องคือไม่มา
ได้ไหมข้างในนะเขาต่อให้นะต่อกำลังต่อ
อันนี้ห้อง VIP ทุกคน มาแล้วครับทุกคนนี่เมนูโปรดของร้านนี้ ช็อกโก้มัทฉะปั่น นี่
หนังอะไร
มากี่ครั้งก็ต้องสั่งนะครับน้ำอันนี้ ช็อกโก้มัทฉะปั่น
อยู่ละอยู่โรงเรียน โจ๊กไข่ ใส่น้ำปลาโคตรเยอะ
อร่อย
ไม่ชอบ
ให้ผมทำ แยกกดเลย
อันนี้อะไรนะ
แอปเปิลโซดา
อ้าวแล้วไม่มีซอสเหรอ
อ๋อ
ไม่ซอสไม่มีเหรอ
เฮ้ยแอปเปิลโซดาหรือน้ำผึ้งมะนาวลองชิมชิมก่อนนิดนึง
อันนี้คือเมนูอะไรไม่รู้
แม่คนตะก้อน ไหม
แอปเปิลโซดา อันนี้คือแอปเปิลโซดานะครับทุกคน
ปีกไก่ยังไม่มา
เรื่องมาพร้อมมันนี่แหละ ปีกไก่มาพร้อมซอส
อร่อยอร่อย
อิ อุ้ย เป็น เพื่อนหนูชื่อกระปังกับ
อ๋อ เหรอ
มันก็เยอะ
โอเคครับ คือเมื่อกี้ก็ลืมถ่ายตอนออกจากร้าน เพราะตอนนี้เรากินเสร็จแล้วใช่ไหมนิชิม เรากำลังจะกลับบ้านนะครับ ก็ต้องบอกว่ารสชาติร้านนี้คืออยากให้ทุกคนมาลองนะครับ ร้านมีชื่อว่าร้านบ้านพระนครนะครับ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี อยู่ตรงเยื้องๆกับศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ใครที่สนใจก็แวะไปได้ หรือว่า search ใน Google ก็ได้ครับว่าบ้านพระนครนะครับ ก็ถือว่าเป็นร้านที่เป็นอันดับต้นๆเลยตั้งแต่ไม้กินมา คือประทับใจเคยไปกินครั้งหนึ่งคือป๊าเนี่ยพาไปกินแล้วก็ ประทับใจตั้งแต่ครั้งนั้นมาเลยนะครับผมเพราะว่า รสชาติอร่อยจริงๆ และร้านนี้นะครับก็ได้รางวัลเกี่ยวกับ การเป็นร้านของดีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ถ้าใครเข้าไปก็จะเห็นป้ายเลยเขาติดอยู่นะครับ ยังไงก็ทุกคนถ้ามากาญจนบุรีหรือว่าใครที่อยู่กาญจนบุรีแล้วก็ อย่าลืมแวะไปกินร้านนี้กันนะครับผมเพราะว่า เป็นร้านที่รสชาติ ทั้งน้ำแล้วก็อาหารอะไรเงี้ยไปลองเองนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง แต่สำหรับมาแล้วคืออร่อย นะครับผมแล้วก็ขออนุญาตขับรถก่อนนะ จะถึงบ้านแล้ว ตอนนี้แดดส่องดูดิแดดส่องไม่ไหว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ ฝากไว้ วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย